สวัสดีครับจะมาเล่นเกม Taiketsu Ultra Hero นะครับ อุลตร้าแมน ไป let's go จระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหางต่อต่อ อ่าถีบยันหน้าถีบยันหน้าถีบยันข้างหน้ายันหน้ายันหน้า ยันหนัง ไอ้ยัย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  โดนเชย นี่แน่นี่แน่สับเป็นหุ่งฮุกกุ้งทอด ย่าโดนเฉยอืมนี่ นี่แน่นี่แน่หั่นหั่น เตะ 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 เออ เข่าเข่าเข่า ทำอะไร โอ้ย นี่แน่ เจ็บนะเว้ย ฮะ มันเจออย่างนี้สอง มา อืมนี่แน่เฮ้ยเอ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 ้ยไอ้โดนจับ What the hell โอ้ย โอ้โห เออ เออ เล่นมาเล่นกันไม่โกงอ่ะ นี่ นี่แน่ อืม อืม นี่แน่ อาเบอร์ขาดอาเบอร์ขาด โอ้ย what the โจะ โอ้ยเฮ้ยเอานี่ไปกิน ยังไงล่ะไอ้เวน อีอี เละ มา ตัวพ่อละ คนอย่างพ่อเลยโอ้ย อืมอืม เออ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออย่า ย่า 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 ย่าย่า โช โชพลืมลืมโชพลืมลืมโอ้ พลืมพลืมอย่างโชโช no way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  เออ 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 เออย่า ย่า ย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย หืม เอานี่ไปกิน ตามด้วยนี่จะหนีไปไหน ฮิ โอเย เบเบ เออเออ โอ้ย อืมอืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้โดดเป็นจิงโจ้เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เออ เออ โอ้ย โดนไฟลวกหน้าเลย นี่แน่ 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 เอออ้ายโดนเผา เฮ้ย เฮ้ยจะโอ้โหจะหลบ ไอ้โอ้โหนั่งย่อก็ไม่ได้ เอ้ย ย่อก็ไม่ได้นะย่อย่อก็ไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเผาโอ้ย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  เดี๋ยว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  เล่นบ้างก็ยังดีโอ้ย ไอ้ เดี๋ยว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  อ้า ปัดโทษ อืม ไม่ยอมเว้ย มา เออ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมอืม อืม ไป ไป ไปไหนเหรออัดเข้ามุมนี่แหละ ฮะ นี่แน่ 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 เออ เออ เออเออ อี จึ๊บโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม เออย่า ย่า ย่า นี่แน่ นี่แน่เมื่อกี้ทำอะไรไว้นะจำได้ไหม ฮะ สงสัยว่ามันคงลืม ลืมไปใช่ไหม ลืมไปใช่ไหมว่าทำอะไรไปลงไป ลงไป อืมอืม นี่แน่ ประเด็นศึกซะเลย โอ้ย โอ้ my god นี่แน่โอ้ย เออ เออ นี่แน่ นี่แน่ อะไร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 เอ้ยอยู่ โอ้ยหยอ นี่แน่ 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 อย่าไอ้ ฮึบฮึบเออ โอ้ย เออ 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 เออเออเออเฮ้ยเออ เฮ้ย โอ้ย เอานี่ไปกิน แล้วก็ตามด้วยนี่จืด ทีเดียว เกือบไปแล้ว มา โอ้ย โอ้ย ไอ้นี่แม่งก็เก่งจังเลย ว่าไปว่ามา นี่ เออ เออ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 ครู ครูไปงั้นแหละ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย ไม่แน่ ประเด็จศึกแม่งละรำคาญ หลบได้หลบดี ต้องทำให้โมโห ชีได้โดคือบุดาโดคือบิดากาลากาเล <laughs> ท่อนฮุก